วัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์ สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เป็นวันศุกร์นะ กูเทพมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ อัพแสงมา ผมก็จะมาสุ่ม ID สายฟรีนะครับผมสุ่มทั้งตัวแล้วก็ เป็นทางด้านของเกียร์ ตัวเนี่ยผมจะ เปิดสัก ผมจะแบ่งไว้ด้วยนะเปิดสัก60 70ใบ พอครึ่งของครึ่งเพราะว่า ID นี้ผมอยากได้เซนคูอยู่ นะผมก็เลยเก็บไว้มารอเปิดคู่เทพนี่แหละ เดี๋ยวขอ อนุญาตรีสักนิดนึง ผมเปิดตอน นี้มันเป็นเวลา5 โมงอะ4 โมง 4:50นะ มาเดี๋ยวเรามาเทสสักนิดนึง ID นี้คืออยากได้นะ ผมก็มี ID ที่อยากได้เซนคูเป็นบาง ID นะ โอเค บาง ID ผมก็ ไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าบาง ID ผมก็เก็บไว้ไปเปิดเดือนหน้าเผื่อแบบแสงมันตึงอะไรเงี้ยนะ ก็เก็บไว้ โอ้โหป๊อปแคมเปียน เพราะว่า ID 3ผมก็ไม่ได้เปิดนะเพราะว่า ID นั้นผมมีอัพแสงไง ถ้าแปลว่าได้ เขาเรียกว่าอะไรถ้าได้ตัวมาก็มีอัพแสงใส่ให้อะไรเงี้ย โอ้โห ตัวนี้ผมหามาจากอันนี้นะ stage hard นะ ด่าน hard นั่นแหละเก็บมา แล้วก็หอคอยก็มีนะ แต่ว่าแบบว่า รู้สึกว่า โอ้โห โอ้โห โอเค รอบสุดท้าย เพราะว่าเก็บไว้สัก50 แถมทีเผลอ โอ้โห ทีเผลออีกรอบนึง โอ้โห พอแล้วพอแล้ว เสียไปเยอะแล้วนะครับ มา600รูบี้ จัดไป อัพแสง อย่างน้อยตัวไม่ได้ผมขออัพแสงไม่งั้นก็โดนแน่นอนพี่ชาย มาให้ผมหน่อย ถือว่าผมขอพี่ โอ้โห เดี๋ยวผมใช้สูตรยกเลิก10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไป สูตรนี้มัน ต้องมานะพี่ผมบอกเลย โอ้โห ทำไม มันต้องมาชิ้นนี้ แล้วผมจะได้ไหมทีนี้มันออก8 ดาวไหมผมแล้ว โอ้โหเรียบร้อย ไอดีนี้คือโอ้โห เจ็บนะผมบอกเลยเดือนนี้โคตรเจ็บไอดีเนี้ย ไม่ได้อะไรเลยนะ ปั้นดาวิชีมาเล่นดีกว่า มีดาวิชีเท่ากับมีทุกตัวในเกม นี่ บอกเลย โอ้โหเอามาใส่คากุระก็ได้ อย่างน้อยก็ได้อยู่ ใส่คากุระ ผมมีแล้วไงผมก็เลย ไม่ค่อยอยากได้ มันขี้กากได้แหละ ถ้ามันมีโดนแน่นอนอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเรามา ใส่เกียร์ ผมอยากได้โดนแน่นอนจริงๆนะในไอดีเนี่ย จากใจ เด็กน้อยตาดำๆนะ ไม้กวาดเนี่ยเราก็ย่อยไปเถอะนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่นั่นแหละ ส่วนมากเราก็ใช้เป็นค้อนเนาะ ส่วนมากเราก็ใช้เป็นค้อน เนี่ยค้อนไอ้พวกไม่ถึง50แล้วก็จะย่อยไปเถอะนะ เนี่ยไม่ถึง50เนี่ยก็ย่อยไปเลย ถ้า50ขึ้นไปมันจะ ถ้าตีบวกตันมันจะ โจมตี300นะ ประมาณนี้ ร้อย ใส่ให้คางุระ กับ อัปเกรดธาตุนะ ออฟลองเราใช้เป็น เดี๋ยวผมดูดิ ออฟลองมันมีพลังโจมตีเวท อัตราแม่นยำ ระยะสร้าง Ranger ดูก่อน เอาเป็น อัตราแม่นยำ เอาไว้งี้แหละก่อนแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรนี่ แล้วเราไป PVP อ่ะตัว PVP ผมก็ บาช้าง9ดาวแม็กบอสมืด9ดาวแม็ก เทนกะแล้วก็คังระแล้วก็กบบินนะ หาตัวส่วนมากจะเป็นกบบินก็มากกว่าที่แบกนะ เดี๋ยวผม จะลองเทสทีมนี้ให้ดู ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จะพอได้อยู่นะ โอ้ไอดีนี้คือผมเจ็บจัดเลยนะเดือนเนี้ย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเกียร์ผมสุ่มไป 2,000 เกือบ 2,000 หรือ 2,000 ได้อยู่ ไม่ได้อะไรเลย ค่อนข้างที่จะ เจ็บจัดเลยแหละไอดีนี้ ไม่เป็นไร เจ็บที่เราเบาที่สุด อีไหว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  โอ้ โหดเอาเรื่องนะเนี่ย บอกเลย ได้ถ้าได้โดนแน่นอนจะดีกว่านี้แต่ว่าได้เกียร์นี่มาใส่ให้คางงูล่ามันก็ ดีอยู่ นะ เพราะว่าคางงูล่ามันมีทั้ง damage แล้วก็ reset นะ แล้วก็มี combo เพิ่มแร่พัน โหดบอกเลยตอนนี้ ดีอยู่ที่ได้อย่างน้อยเราได้คางงูล่ามาแต่อยากได้กินมากกว่าแต่ได้คางงูล่าไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวผมจะลอง test กินเอาคางงูล่าไปตบกิน หมันไส้นะไม่ได้กิน แต่จะสู้มันได้ไหมก่อน เขามีดาวิชีด้วยนะ กลัวดาวิชีเขาแบบ เสกแม่นเนี่ยแหละประเด็น เอาเฮ้ยเอามาดิ กินโทขี้มันแอกว่ะน้องคางงูละ ยัดมันให้พี่ดิ เขาพันมาแล้ว เขาแบบว่า ไม่ไหวแล้วนะเราก็ซัดไปเลยชิวๆนะ ไอดีนี้จบ มันจบอันนี้เลยนะ จบเพชร3ถ้าขยันเล่นก็เพชร2นะ แต่ว่าผมขี้เกียจผมก็ดันไว้ผมมาเล่นวันละ3ตา แล้วผมก็ปล่อยไว้ เพราะว่าขี้เกียจนะ อ่ะประมาณนี้เลยกัน ไอดีนี้ ถือว่าเจ็บหนักเอาเรื่องโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ